สวัสดีครับ ช่อง BoBeam family นะครับ วันนี้ช่วงสายๆนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ หนาวๆนะครับช่วงนี้หนาวแล้ว แล้วก็ ลมนี่แรงมากนะครับ ก็เลยพามาชม แมงปอนะครับ เต็มท้องฟ้าเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ มีมรสุมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลพบุรีนะครับ ลมแรงมากๆนะครับ ต้องระวังนะครับ แมงปอมาเต็มเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับ รักษาสุขภาพขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ จากช่อง BoBeam family นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกช่องเลยนะครับ หนาวแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆนะครับ ที่พามาชมบรรยากาศนะครับ ช่วงแบบกำลังเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับ ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ